ถ้ำห้วยบอน อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก อยู่ห่างจากอำเภอฝางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ภายในถ้ำเต็มไปด้วยเสาหินและหินงอกหินย้อยขนาดต่างๆ ที่เกิดจากมีน้ำหยดตามผนังถ้ำที่สวยงามดูน่าตื่นตาตื่นใจมาก กลางถ้ำจะพบโถงถ้ำใหญ่ ซึ่งจุคนได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน ภายในถ้ำไม่มีจุดอันตรายต่อผู้เข้าชม บริเวณใกล้เคียงมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยประมาณ สิบ ถ้ำ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่